สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมวันนี้น่าจะเป็นคันแรกนะฮะกับโชว์รูมนะฮะ All New Breyton นะครับผมนะคันแรกที่เอามารีวิวนะฮะ ที่ Breyton นะฮะสำนักงานใหญ่นะฮะก็คือตรงนี้เลยนะฮะหลังจากที่เทพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เป็นคันแรกเลยก็เปิดตัวด้วยนะครับผม Mercedes-Benz หรือว่า Benz นะครับผม E250 ตัว Cabriolet นะครับผมนะครับได้เป็น E250 นะครับผมเป็นตัวหายากและเป็นตัวที่นิยมมากๆนะฮะสำหรับ E250 คันนี้เครื่องยนต์ 1,800 เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับผมด้านข้างจะเขียนว่า Blue Energy นะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะคันนี้เป็นไฟตัว Daylight แล้วเริ่ม Daylight แล้วนะครับผมคันนี้นะฮะบอกก่อนว่านำเข้ามาแบบ 32 ครับนะฮะคันนี้ปี 2011.2012 นะครับผมรถสวยมาก 60,000 กว่าโล บุ๊กกุญแจสำรองครบเลยมือเดียวป้ายแดงๆเลยครับผมใครพลาดถือว่าพลาดแล้วพลาดเลยราคาฉีกไปอีกแล้วครับต้อนรับกับเต็นท์โชว์รูม All New Breyton ใหม่เลยครับผมราคาเปิดไปเลย 1,399,000 บาทครับผมราคานี้มาดูนับถอยหลังกันว่าคันนี้จะอยู่ได้กี่วันตามผมมาคุยเรื่องรายละเอียดข้างในกันเลยครับผม เอาละผมมาดูภายในนะครับหรือว่าด้านในครับผมนะฮะเอามาดู option เลยครับ option เป็น memory เบาะแบบนี้เลย3จุดนะฮะของเบาะคู่หน้านะฮะกิโลไมล์วิ่งมา 60,474 กิโลไมล์แท้ๆเลย book กุญแจสำรองครบหมดเลยนะฮะพวงมาลัยออกแบบมาเป็น3ก้านพวงมาลัย partnership ตรงกลางมาพร้อมกับหน้าจอ5นิ้วนะฮะยังไม่รองรับ navigator บ้านเรานะต่ำลงมานี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะฮะใส่แผ่น CD นะฮะ park sensor นะครับผมนะระบบแอร์แยกอิสระแล้วส่วนแรงลมครับใช้ด้วยกันหมดนะฮะนะเกียร์สามารถเล่นแบบ Tiptronic ได้นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเมาส์นะฮะมาดูเบาะกันบ้างครับนะเบาะนะฮะทรงสวยนะฮะเบาะเป็นเบาะภายในสีแดงนะตัดดำนะตรงเบาะเนี่ยนะฮะด้านในของเบาะเนี่ยจะมีตัวปรับเบาะนะครับผมนี่ครับหรือว่าปรับทิศทางของเบาะนั่นเองนะครับส่วนปีกเบาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปีกรองก้นหรือว่าปีกนะหุ้มเอวนะฮะทรงสวยนะฮะไม่ยุบนะฮะฟองน้ำไม่ยุบนะฮะตัวเบาะนะฮะสภาพหนังยังดีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นสีผิวของเบาะที่เป็นสีแดงฮะไม่ล่อนนะฮะไม่ล่อนออกไปนะฮะไม่ล่อนออกไปถือว่ายังใช้ได้ถือว่าลูกค้าเนี่ยนะฮะ ในการใช้รถ ผมบอกเลยว่า โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมอ้าวผมมานั่งอยู่ด้านหลังนะฮะด้านหลังของคนขับนะครับผมด้านหลังก็นั่งโอเคเลยครับด้านหลังนะครับผมถือว่าระหว่างหัวเข่าผมกับเบาะเนี่ยนะที่ผมปรับระดับไว้นะฮะถือว่าชนกันพอดีเลยนะชนกันพอดีถึงว่าไม่อึดอัดมากไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์นะฮะ2ช่องนะฮะอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางนะฮะคือไม่ต้องรอแอร์จากด้านหน้านะครับผมนี่ครับสภาพนะฮะโดยรวมนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยผมตีให้ 85% นะคันนี้ถือว่าผ่านครับนะฮะใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะฮะผมเดี๋ยวไปดูนะด้านท้ายแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้ากับผมตามมา เอาละผมมาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังของคันนี้นะฮะทะเบียนนี้ไม่รวมนะเจ้าของเดิมนี่ขอคืนนะครับผมนะทะเบียนนี่หมดสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวจะมีป้ายใหม่มาใส่ให้นะครับผมมาดูด้านหลังครับตอนนี้สภาพด้านหลังเนี่ยผมพับหลังคาลงมาแล้วนะครับผมด้านหลังเนี่ยข้างในนู้นก็จะเป็นเก็บหลังคานะครับผมนี่ครับลูกค้านะฮะ เขาไปใส่เครื่องเสียงมาด้านหลังส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเน้นในเรื่องการบรรทุกของนะรถแบบนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็ใส่รองเท้าใส่พวกของเบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาดูรอยตะเข็บรอยแนวยา เดิมๆครับนะฮะรอยซีลของรอยตะเข็บแนวยาหัวนุ่งหัวน็อตไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะทุกอย่างครับไม่มีการขึ้นสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอุปกรณ์นะแม่แรงประแจนะฮะบล็อกขันล้อนะครับผมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผมคันนี้ด้านท้ายผ่านครับ 1,000,000%สวยครับผมตามดูด้านหน้าเลยครับ เอาละผมมาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้านะครับผมสภาพห้องเครื่องนะครับผมบอกก่อนว่าได้มาปุ๊บรีวิวให้ปั๊บนะครับผมนะสภาพห้องเครื่องไม่มีการตบตาหลอกกันแน่นอนครับสภาพการคัดรถมาให้ลูกค้าดูยังไงผมรีวิวให้ดูครับส่วนเรื่องสปาส่วนเรื่องทำความสะอาดเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ เทียบนะฮะใกล้เคียงกับป้ายแดงให้มากที่สุดเดียวกันนะฮะสุดที่ Breyton Sure จะทำได้แล้วกันนะครับผมมาดูหัวน็อตครับนะหัวน็อตแก้มซ้ายและขวาหัวเดิมๆครับสีบนหัวน็อตนะยังเต็มอยู่นะครับผมนะคานครับเป็นคานเดิมๆพลาสติกไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมเครื่องตัวใหม่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะฮะฝาดำร่องนะครับตรงกลางนะฮะก็จะมีโลโก้เบนซ์อยู่นะครับผมนี่ครับ มาดูฝากระโปรงครับฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมๆนะครับรอยซิลิโคนรอยแนวยาครับเดิมๆรอยแผ่นเม็ดอาร์คนะครับผมเหล็กแผ่นนอกเหล็กแผ่นในเวลาประกบกันมีเม็ดไฟฟ้าเชื่อมประกบติดกันครับเดิมๆครับแผงกระจายความร้อนเดิมทุกอย่างกระจังหน้า standard เดิมๆส่วนไฟหน้าครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ร้าวนะฮะเดิมๆเลยครับผมไฟ daylight ใช้งานได้ปกติทุกอย่างกระจังหน้าไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีหักครับผมนะฮะคันนี้นะฮะสภาพผ่านครับผมนะฮะคันนี้นะครับสภาพ 85% นี่ผ่านแน่นอนนะสวยทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายครับผมสวย รอบคันคันนี้นะฮะกับราคา 1,399,000 บาท ราคานี้มันนับถอยหลังกับผมว่าคันนี้จะอยู่ได้กี่วันนะครับผมถ้าให้สิทธิ์สำหรับผู้ที่อยู่ไกลนะฮะให้สิทธิ์โอนมัดจำก่อนเลยครับนะโอนมาบัญชีเดียวเท่านั้นครับคือบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีนะครับผมถึงจะโอนมัดจำรถคันนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าบัญชีอื่นนะฮะผมไม่รับผิดชอบถือว่าท่านไม่ได้มัดจำนะฮะกับทาง Breyton Sure โดยตรงนะครับผมบอกก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็มีสาระนะครับผมอย่าลืมนะคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆเขาได้ดูกันด้วยให้เพื่อนๆนะฮะได้กดติดตามกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะไว้ตลอดเวลาเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆผมจะได้ลงให้วันนี้ผมอึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ